สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ISAN Vending Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการใช้งานตู้จำหน่ายสินค้าขนาดเล็กหรือ S-Box นะครับ สามารถจำหน่ายสินค้าได้ 5 ชนิดนะครับ มีอยู่ 5 ชั้นนะครับ ชั้นที่ 1 2 3 4 และ 5 นะครับ ก็จะมี 5 ปุ่มนะครับ สินค้า 1 2 3 4 5 นะครับ ตรงนี้เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ สามารถลอกออกได้นะครับ ลอกกระดาษออก แล้วก็นำสติกเกอร์ที่เราแถมให้นะครับ จะมีมูลค่าของสินค้านะครับ อย่างเช่นเราขายน้ำยาปรับผ้านุ่ม 5 บาท แฟบ น้ำยาผงซักฟอกชนิดน้ำหรือชนิดผง 10 บาทนะครับ หรือตามมูลค่าของสินค้านั้นๆนะครับ ก็ลอกสติกเกอร์ออกมานะครับ ตรงนี้ก็ลอกแผ่นอะคริลิกที่เป็นกระดาษนะครับ ลอกออกนะครับ แล้วก็มาแปะวงกลมตรงนี้นะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เป็นซองนะครับ ซองที่เรา ซื้อมาเป็นผลิตภัณฑ์ในการจำหน่าย ตัวอย่างก็จะเป็น อันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เราก็อาจจะ ฉีกออกใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นซองเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ใช้ไขควงแฉก ขันออกนะครับ ทั้ง4ตัว เสร็จแล้วก็เอาซอง ผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วที่เป็นซองเปล่านะครับ เอาไว้ด้านหลัง ของแผ่นอะคริลิกนะครับ แล้วก็เอาแผ่นอะคริลิกทับ แล้วก็ขัน สกรูนะครับ ที่เป็นน็อตยึดไว้นะครับ ก็จะได้เห็นสินค้าจริง นะครับ ว่าชั้นนี้เราจำหน่ายสินค้าชนิดนี้อยู่ในชั้นนะครับ เราก็ควรที่จะมีสินค้าตัวอย่างโชว์ที่แต่ละ ชั้นนะครับ เพื่อที่จะไปบรรจุสินค้าจริงข้างในนะครับ ที่มุมด้านล่างนะครับ ก็จะมี มอนิเตอร์นะครับ ส่วนนี้จะเป็น ตัวแสดงผลว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าหรือเมนูฟังก์ชันต่างๆ ที่เราจะใช้งาน ตัวรับเหรียญนะครับ สามารถรองรับทุกชนิดเหรียญ เหรียญ1บาท 2 บาท 5 บาท และ 10 บาทนะครับ ทั้งรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 เป็น ICT แท้นะครับ 100% สามารถรองรับได้ทุกเหรียญ ป้องกันเหรียญปลอมได้ 100% นะครับ ด้านล่างก็จะมีคำอธิบายการใช้งานนะครับ เริ่มจากกดปุ่มเลือกสินค้าที่ต้องการ ก็คือมีทั้งหมด 5 สินค้า อย่างเช่นต้องการชั้นที่ 1 ก็กดปุ่มที่ 1 การชั้นที่ 3 ก็กดปุ่ม 3 นะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะโชว์ตัวเลขจำนวนเงินที่เราต้องหยอดนะครับ เสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือให้หยอดเหรียญเพื่อชำระนะครับ ก็หยอดเหรียญลงไปในช่องรับเหรียญ เมื่อ ได้รับเหรียญตามมูลค่าแต่ละชนิดสินค้า อย่างเช่น ชั้นที่ 2 เราติด 5 บาท สินค้าเมื่อเราหยอดเงินครบแล้วสินค้า 5 บาทก็จะร่วงตกลงมา ที่ช่องรับสินค้านะครับ เอามือดันเข้าไปก็หยิบสินค้าออกมานะครับ เรามาดูด้านข้างของ สินค้า S-Box กันนะครับ ก็จะมีกุญแจที่เราแถมให้นะครับมี1ดอกแล้วก็มีสำรองให้1ดอก ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง2ชุดนะครับจะไม่สามารถใช้ได้กันด้วยกันได้นะครับก็คือตัวดอกไข่ดอกมัน ด้านข้างก็จะมีสายไฟฟ้า AC มีลายนิวตันแล้วก็กราวนะครับป้องกันไฟดูดไฟช็อตนะครับ ควร ที่บ้านควรจะมีกราวนะครับ ด้านข้างก็จะมีกันบาด กันสายไฟบาดนะครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีตัวที่สำหรับยึดแขวนกับฝาผนังนะครับทั้งซ้ายและขวา ด้านล่าง มุมขวา ตรงกลาง แล้วก็มุมซ้ายนะครับ ก็มี ตามคลิปนี้นะครับสินค้าที่เราแถมไปให้นะครับก็จะมี จิ๊กซอว์ S-Box Jig นะครับก็คือสำหรับติดบน ผนังหรือกำแพงที่เราต้องการจะยึด S-Box นะครับวิธีการใช้งาน สมมุติว่าพื้นตรงนี้เป็นพื้นหลังที่เป็น ฝาที่เราต้องการแขวนตู้ S-Box นี้นะครับ เราก็เอา S-Box Jig ตัวนี้ ทาบกับผนังเสร็จแล้ว ให้นำดินสอนะครับมาขีดตาม แนวเส้นตรงนี้ ช่วงที่เราขีดควรที่จะใช้ ระดับน้ำ นะครับ ที่ฝาผนังหรือกำแพงที่เราต้องการติดตั้ง S-Box นะครับก็ควรที่จะมี ระดับน้ำนะครับก็คือ อยู่ให้ระดับน้ำนะครับ ไม่เอียง ทั้ง พอได้ระดับแล้วเราก็ขีดนะครับใช้ดินสอขีดบนพื้นปูนหรือผนังนะครับ แล้วก็เอาสติกเกอร์นี้ออกมา สติกเกอร์ตัวนี้ จะมีขนาดรูนะครับรูทางด้านขวามือ แล้วก็ทางซ้ายมือ ตรงกับตำแหน่งของตู้ S-Box นะครับ ดู S-Box ด้านหลัง ตรงนี้นะครับ ก็จะตรงกันทั้งซ้ายและขวา ก็คือเอาไปติดที่ผนังได้เลย เสร็จแล้วใช้เหล็กนำศูนย์นะครับเหล็กนำศูนย์เจาะ ตอกที่พื้นปูนนะครับ ทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ใช้ ดอกสว่านโรตารี่นะครับสว่านโรตารี่ที่เป็นดอกสว่านเบอร์13นะครับเจาะลงไปในพื้นผนัง เจาะไปแล้ว ก็ใช้พวกตะกั่วที่เราแถมให้นะครับ ตีลงไปโดยใช้ค้อนทุบลงไปในรูนะครับ แล้วก็ใช้ประแจปากตายเบอร์ 11 นะครับ ขันยึดให้แน่นนะครับ แล้วก็นำ S-Box ตัวนี้ไปแขวนไว้นะครับ แขวนไว้บนผนัง แล้วก็ผนังควรที่จะเป็นผนังที่มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ เพราะว่าน้ำหนักของ S-Box นี้หนักพอสมควรนะครับ ก็ประมาณ 30 กิโลนะครับ เพราะว่าวัสดุที่เราใช้มีความแข็งแรงทนทาน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับว่า เป็นผลิตภัณฑ์ยังไงนะครับ วิธีการก็คือให้ หมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือหมุนไปทางขวามือเพื่อเปิดนะครับทางข้างบนและข้างล่าง เสร็จแล้วก็เปิด ประตู ด้านในก็จะมี สวิตช์ control ควบคุมทั้งหมด 5 สินค้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ICT นะครับ ตัวรับเหรียญรวมเหรียญ1บาท2บาท5บาท10บาท ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บเหรียญนะครับ เมื่อหยอดเหรียญลงไปในตัวรับเหรียญแล้วก็จะร่วงเก็บในช่องนี้นะครับ สามารถใช้ นิ้วมือ จับยึดยกออกมาได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมนะครับ วงจรควบคุมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าได้ การกด ที่ปุ่มนี้เราก็จะขึ้นเมนูที่ด้านหน้าเครื่องนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับ ส่วนด้านบน ด้านซ้ายก็จะเป็นมอเตอร์นะครับสำหรับขับ สินค้าที่เราจำหน่ายนะครับ เมื่อกดเลือกสินค้าแล้วก็จะตกร่วงลงมาด้านล่าง แล้วก็เราก็หยิบในช่องรับเหรียญเมื่อปิดฝาแล้วนะครับ ก็หยิบออกไป ตรงนี้ก็จะเหมือนกัน ทุกชั้นทั้งหมด 5 ชนิดนะครับ สินค้า เมื่อที่คุณลูกค้าต้องการนะครับ จากตัวอย่างลูกค้าต้องการชั้น 1 ชั้น 2 เป็นแบบ เป็นผงซักฟอกชนิดผงนะครับ เหล็ก ที่เป็นสปริงก็จะมีความหนาและใหญ่กว่า แล้วก็ห่างกว่าสำหรับบรรจุผลิตภัณฑ์ที่มีซองขนาดใหญ่นะครับ ส่วนอีก 3 ชั้น ลูกค้าต้องการเป็นแบบ บรรจุเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็ซองจะบางหน่อย จากตัวอย่างก็จะเป็นตามนี้นะครับ เวลาใส่สินค้า ก็ใส่เข้าไป นะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตใส่ทุกชั้นสินค้านะครับ ใส่ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 นะครับ ตอนนี้เราใส่ไป2ซอง อันนี้ 1ซอง แล้วก็1ซอง ด้านบน ตัวอย่างแอดมินไม่มีนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะใช้เป็นซองชนิดน้ำแต่จริงคุณลูกค้าต้องการซองแบบ ที่เป็นชนิดผงนะครับ มันจะอ้วนกว่านะครับ แต่ตอนนี้ผมจะใช้ซองชนิดน้ำใช้นอนเอานะครับ เสร็จแล้วก็ปิดประตูนะครับ ปิดประตูแล้วก็ขันกุญแจ ไปทางซ้ายมือนะครับ ก็จะล็อก เสร็จแล้วจะทำการ เสียบปลั๊กนะครับ ก็เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับลายนิวตันแล้วก็กราว เมื่อเราเสียบเข้าไปแล้ว ตู้ก็พร้อมใช้งาน มีไฟด้านในเป็น LED นะครับประหยัดพลังงาน เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับให้มองเห็นสินค้าได้ชัดเจน ตรงนี้นะครับหน้าจอ จะมีเหมือนลูกปิงปองกระเด้งไปกระเด้งมาก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับพร้อมรับเหรียญแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราลองกดที่ปุ่ม สินค้าที่ 1 ด้านบน กดเสร็จแป๊บปุ๊บนะครับตัวนี้จะมีไฟสีฟ้าสว่างขึ้นแสดงว่าพร้อมใช้งานในชั้นนี้นะครับ แล้วจะโชว์ที่หน้าจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้สินค้าตัวนี้ชั้นที่ 1 มูลค่า 10 บาทก็คือ เราตั้งไว้ชั้นที่ 1 10 บาททั้งชั้นเลยนะครับทุกชิ้นเลย ลองกดที่ชั้นที่ 2 ไฟก็จะถูกเลื่อนนะครับ ก็คือชั้นที่ 2 นี้ ก็คือราคาเดียวกัน 10 บาท 3 4 5 ก็ราคาเดียวกันนะครับ กดไฟติดก็คือจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ3 4 5 ก็ด้านล่างก็จะโชว์มูลค่าเงินนะครับ 4 5 ราคาเท่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการหยอดสินค้านะครับ อันดับแรกนะครับนำเหรียญ5 บาทนะครับหยอดเข้าไปแต่ตอนนี้เรากดชั้นที่เราต้องการก่อน ต้องการชั้นนี้นะครับ หยอดเหรียญ5 บาท เมื่อหยอดเข้าไปแล้ว สินค้าก็จะถูกจำหน่ายลงไปนะครับ เราก็ไปหยิบในช่องรับสินค้าออกมานะครับอันนี้คือ5 บาท เมื่อสินเงินตรงครบกับจำนวนเงินที่เราชำระก็จะขึ้นลูกปิงปองกระเด้งไปกระเด้งมาก็คือ รองรับการชำระเงินนะครับ เราลองดูเหรียญอื่นบ้างนะครับ2 บาท 3 บาท 10 บาท 5 บาทนะครับหยอดไปเราหยอดเงินก่อนก็ได้นะครับ แล้วจำนวนเงินก็จะโชว์ที่หน้าจอแสดงผล เสร็จแล้วพอเมื่อหยอดเงิน5 บาทแล้ว ตรงนี้เขาก็จะสามารถให้กด3ชั้นได้เลยไฟที่เกี่ยวข้องกับ5 บาท ส่วนชั้นที่1 2เป็น10 บาทเขาก็จะไม่โชว์เฉพาะชั้นที่ราคาเหมือนกันนะครับเท่ากันตอนนี้ก็จะลองกดชั้นนี้นะครับ ก็ชำระสินค้าเรียบร้อยนะครับก็รับสินค้าในช่องรับสินค้า ลองดู ผมจะหยอด10 บาท นะครับ ไฟก็จะติดชั้น1ชั้น2นะครับ โชว์10 บาท แต่ตอนนี้ติดทุกชั้นไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอะไรเพราะ10 บาทสามารถซื้อสินค้าที่5 บาทได้นะครับ แล้วก็ซื้อสินค้าที่เป็น10 บาทได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลองกดที่ ชั้น บนนะครับ สินค้าก็ถูกซื้อแล้วนะครับก็หยิบ สินค้าออกมา ก็ขึ้นลูกปิงปองเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลอง5 บาท2 เหรียญ หยอดเข้าไป ก็ขึ้น10 บาท สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ที่5 บาท5 บาท5 บาทแล้วก็10 บาทได้ด้วยนะครับ สมมติผมชั้นบนสุดนะครับตอนนี้ไม่มีสินค้าหมดนะครับถ้าเราสมมติว่าเราหยอดไปแล้ว10 บาทเรากดนะครับกดซื้อ สปริงก็หมุน แต่ไม่มีสินค้าหล่นเพราะว่าเราไม่มีสินค้าจริงๆไม่ต้องแปลกใจนะครับตอนนี้ระบบประมวลผลอยู่เซ็นเซอร์กำลังทำงานนะครับ ก็ยังโชว์10 บาทอยู่เหมือนเดิมเงินก็ยังค้างอยู่ในตู้นะครับสามารถซื้อสินค้าอื่นได้ถึงแม้ชั้นที่เราซื้อเงิน กินไปแล้วแต่ว่าสินค้าไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เงินยังอยู่ในระบบอยู่นะครับเราลองกดชั้นที่1ใหม่ มอเตอร์ก็จะสั่งสปริงดีดสินค้าตอนนี้ไม่มีสินค้า ก็ไม่มีสินค้าจ่ายก็ไม่ต้องตกใจนะครับระบบตู้ก็ทำการประมวลผล ว่าเซ็นเซอร์ดูแล้วไม่มีสินค้าหล่นลงไปจริง ก็เงินก็ยังค้างอยู่10 บาททั้งนั้นแล้วให้เรามากดสามารถกดในชั้น5 บาทได้5 บาทได้ หรือจะเป็นชั้น10 บาทนะครับตอนนี้เรากดชั้น5 บาทที่เป็นชั้นที่ไม่มีสินค้าลองกดดูนะครับ มอเตอร์ก็หมุนสินค้าก็ไม่มี ระบบก็จะทำการประมวลผลเช่นเดียวกัน ไม่ต้องตกใจนะครับลูกค้าก็ยังเงินมูลค่าเงินยังอยู่นะครับที่หยอดไป10 บาท ก็สามารถเลือกซื้อได้ เงินไม่หายไปไหน ลองกดชั้น ที่2นะครับ สินค้าร่วงลงไปแล้วอันนี้คือซื้อจริงแล้วได้สินค้าแล้วนะครับ ดูที่หน้าจอแสดงผลก็จะขึ้นลูกปิงปอง ก็เด้งไปก็เด้งมาแสดงว่าซื้อสินค้าไปแล้วนะครับเงิน10 บาทถูกใช้แล้วก็หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหยอด10 บาทอีกครั้งหนึ่ง ก็จะใช้เป็นเหรียญ5ด้วยนะครับเหรียญบาทด้วย เพราะว่าตู้เรารับได้ทุกชนิดเหรียญนะครับ เรายังไม่ต้องกดอะไรตอนนี้หยอดแค่เงินก่อนเพราะเรารู้สินค้าสติ๊กเกอร์ที่ติดไว้ราคากี่บาท แต่ตอนนี้จะหยอด10 บาท มาหยอด10 บาทไฟติดหมด แต่ตอนเนี้ย10 บาทเราจะซื้อสินค้า2ชิ้นก็คือชั้นจะเป็น5 บาท2ชิ้นก็คือชั้น4กับ5นะครับ เรากดชั้น4ก่อน ได้สินค้าแล้วเหลือมูลค่าเงิน5 บาทนะครับ เราก็ต้องซื้อชั้นที่ยังมีสินค้าอยู่ก็คือชั้นสุดท้ายนะครับ ถ้าเรากดสินค้าปุ๊บ เครื่องก็จำหน่ายสินค้าได้ยินเสียงเซ็นเซอร์นะครับติ๊กก็แสดงว่า จำหน่ายได้จริง ตอนนี้เงินก็ถูกชำระแล้วก็จ่ายสินค้าเรียบร้อยแล้วก็คือลูกปิงปอง ก็ถือว่าการใช้งานเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ก็ขอ สิ้นสุดการนำเสนอตู้จำหน่ายสินค้าขนาดเล็กหรือ S-Box เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ